อ่าพี่น้อง คำคำมาไปแห้งอาหารดีวันนี้
มามาฝนคือสิตก
เวิดมือเวิดเว้นพี่น้องเอ้ยสบายดียามแรงๆเด้อ
ยังแน่นอนเลย
บ่ายสามบ่ายสี่เลยนี่
โตไปถามได้ว่าทำอะไร
อืม
ตอนเช้านะรอบของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น รอบแรกเนี่ยแม่นรอบวัยรุ่น <laughs> บัดเซินพี่น้องเอ้ย
ไว้สลาก็กินไว้สลาก็กินเพื่อว่าแต่ว่าวัยรุ่น
ฮะ
วัยรุ่นวัยชรา
วัยรุ่น
ผมเมื่อ
วัยเฒ่าเพิ่นเมื่อเลยเด้
ผมเมื่อเนี่ยวัยกลางคนนะอันตรายกว่าวัยรุ่นอีก
ไว้เท่ากลัว ตะกี้
ราชการเนาะ
ตะกี้นะว่าให้แต่เด็กน้อยวัยรุ่น
อันนี้นะอันนี้นะ
ไปไปนั่นไปนี่บ่
ปิ้นอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้ หมูหรืองัวนี่นะ
งัว
ปิ้นงัวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหมู
งัว
ลูกงัว
เด้อ ลูกงัว
เอางัวเท่าไรบัด
ตับมัน
ยำ กัดบ่ขาด
<laughs>
งัวเองบ่ลูก
คัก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 
ตัวเองเลยจัดการเลย
หนังซุมเฮาอีกแล้ว
ตัวเองกินเอง
เด้มือครัวเอา
ครัวเองกินเอง
พอเราจับมุ้งใส่แน่นอนจะจับมุ้งยาวได้ว่าบ่ได้นอน
แนท มา
ป้า
เฮ้ยลุกลุก
เป็นครั้งแรกได้สิได้กินปิ่นงัวนี่
บออันกูย่างเอา
มาพี่
กูบอกสองโมงสองโมงแล้วว่ะหัวว่าบ่ได้นอนได้ว่ะ
ยังปอดมัน ปอดหรือตับนี่
ตับตับ
พี่น้องกินตับน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไอ้เฮ้ย แพงอ่ะ
รับกำลังเอา
แพง
เจียว
หยอกกันละ
ทั่วอยู่
เจียวเลยจ้ะเจียวเอาเขามาน่ะ
ยังล่างปอด
อันนี้เจียวไอ้เอาเขามาแต่บ้าน เบิดละบ้าน
ก็อยู่ข้างหลัง
มา มาก่อนนี่
มาเลยแม่นะกูซอยแล้วนี่
มาก่อนนี่พี่น้องป้องปลายพี่น้อง เพื่อนมิตรสหาย แต่ว่าแขกที่รับเชิญกับเพิ่นก็ยังบ่ทันมาดอกเนาะ เชิญตอน
อ้าวบ่ได้นอนนอนบ่
หกโมงแลงเจ็ดโมงแลงพี่น้อง
เด้เจ๊อยู่เด้
หิวข้าวแล้วบ่
อดีตตอนไหนนางอบรม
พักไผ่ มีแต่ขี้ดิน
เก็บมากกับโบล่างเนาะ โบราณ
ได้บ่กูได้กินคือผู้เจ้าโลดเดี๋ยวนี้กูเบิ่งคักแล้ว
เออ กินสะอาดไรบ่แซ่บนะ ดี
อืม
แม่นแล้วนะ
กินแบบเปื้อนๆอย่างน้อย
ว้าว
เอาตั้งแต่ตีสองหมูใหญ่
สิไปถอนอยู่เนี่ย
จัก
แบบนึง
นั่นแหละกินเจน
ยัง
มันเป็นยังไง
กินเจนหลายโพด
มันควาย
ไม่ได้กล้วยมันเจ็บฉันกินยังก็ปวดมุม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 กับเมื่อน่ะโทรหาเต็งแหงปวดเบิดกระบาลน่ะนี่ทาง
แขวโย อืม
มาเลยมาอาบน้ำได้บัตร
เจนหลายมันแน่นอน
โทรหาหมอกันไก่เว้ยที่นี่แขวอยู่ปักซองอยู่ใช่ว่ะเต็งสิไปถอนเต็งบ่ไหวว่ะ
กินก่อน เมื่อกันเมื่อ
หมอไก่ว่ะตัวมาโทรหาเต็งเต็งสิพาไปว่าวเลยอย่าคือแขวสิหล่นแค่เสร็จนะนะ
พอบ้านวี <laughs> อืมมันเส้นกระตุกกระตุก
แขวเต็งหล่นแล้วว่ะเบิ่งมันย่างคือเก่า
ตำรวจอยากลากตุ่มผ้าคนลี
ก็เศร้าเจ็บ
อันนั้นงัวปิ้งอันนั้น
แซ่บแซ่บ
โอ้
เรื่องได้พัก
โอ้
พัก
ไปลูกหลานอย่ามาใกล้เตาลูกสิลมใส่เตา
โหล
แซ่บแซ่บ
ก็บ่ได้นอน
ลืมเอา
เฮ็ดหยังตีกันบ่ ตีกันบ่
โอ้ยผม มืดบอกโอ้ยเอาให้มันพ่อกันได้หมดเลย ได้แบบ
โอ้มึงเบิดแต่เด้กี้แล้วกัน
ปลา ผู้น่ะก็บ่ได้ฮ้อนได้มุนมัดติ หมูฮ้อนแซ่บๆเพิ่นเพราะว่าไปเอาทรายพังเจ้าของ
เฮ็ดนั่นลูกเฮ็ดนั่น ยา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 กระลิ่นนั่นน่ะ ลูกไปวัด โอ้ย ออกมาลูก
ทางนี้กับพี่น้องพ้องปลายเพื่อนมิตรสหายพี่น้องเอ้ยมาก่อนนี่กะ
ยังเนาะเนาะคนสี่ห้าคนตายเนาะ
เออ เฮ้ยเดินทางมาไกลเดินทางมาไกลมาแต่เซโน อันนี้ก็มาแต่ภาคเซโน
อ่ากินเบียร์น้ำกันเด้อเออยกยกนี่
ใช้เลยมานะแม่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่กินเป๊ปซี่
ว่าเฮ้ยโตคือกินเป๊ปซี่เฮ้ย โตคือกินเป๊ปซี่ เอาตัวน่ะบ่ได้บ่
ถ่ายวิดีโอของ
ได้น้อย
คุ้มให้แต่กินพี่นางนี่ฮะ มาแต่เช้า
โอ้เจ้าผ้าแท้นั่นน่ะ
มาแล้วก็เฮาก็ ลบเมื่อส่งผู้เฒ่าผู้แก่ มาใหม่
ผู้เบิ่งมันสปอนเซอร์นะน้องสาว
อย่าเว้านะ อย่าเว้านะฮะ ฮะ
เฮ็ดร้อยนี่
รถลัง
เอาเนี่ยเอา
รถเจลัง
แมน รถวิโก้เพนน่ะลำเอาเมื่อ ไอ้ถามรถไฟรถลัง
ก็ได้ต้นเดือนนี้นะมาขี่ขี่ เพื่อนจะได้จอบ
อะไร ยังบ่ได้เบิดติอันนั้นน่ะ
อยู่ห้างก็ย้ำกัน
เบิดทั้งตอนที่สองที่สาม
อีหยังมันตัวนี้
หนังมันคือเก่าหนังคอมันคือเก่า เดี๋ยวมันหยาบเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินตัวมันบ่หยาบ
ต่อไปจะได้กินข้าวบดนะ
อุ้ย
โอ้ยป่าเจ้าของซะ
หยาบคือเก่าเลย
ลานเอง
มันก็เหนียว
กินกี่แห่เลย มาไหม
<laughs>
เอาผ้าบ่แท้เนาะ มีแนวเดียวนะแล้วจะแย่งหมูกัน
เพื่อก็จะดี
เออนั่นแหละนั่นแหละต้องมันมีเหมือนมีแห้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ว่า
ว้าวมันดีเลย
ว้าวถึงว้าวถึงอันนั้น หัวเป็น รู้ปั้นเขามาใหญ่แน่นอน หัวตะซ้อยเนี่ย
ไปเบิ่งทาง เงินครัวบัดนี้ เตรียมแล้ว ทีมงานผัด โอ้ใส่หมวก <laughs>
หัวหยอกหัวยึง
ข้าวผัดพี่น้องเอ้ย สาวจอย เฮ็ดหยังสาวจอย
วัดมือพี่น้อง
เบิดมือสาวจอยปะ เออบ่าวเทินอยู่ทางนี้ นี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่าบ่าวเทินไปไสดีเด้บ่าวเทินเห็นแล้ว บ่าวเทินทักทาย เอฟ ซี นะแม่ถามหาอยู่
สบายดีพี่น้อง
อืม
เป็นอาหารการกิน
บ่าวเทินก็อยู่น้ำนี่แหละอยู่น้ำระบ่าวอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ค่อยเห็น เพิ่นล่างหยังล่างใส่งัวบ่ อืมข้าวเหมาข้าวเผาคัก
เฮ้ยหยิบหมอมาให้เองหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยยิบหมอเฮ้ย
อ๋อเองสิมาใส่หมูสับนี่
ทำแม่ครัวหมูสับ เมนูข้าวผัด
สบายดีนะคะ
ป้าหมอกระทะ
สวัสดีจ้า
<laughs> หมอกระทะไปเฮ้ยคือไม่ได้ใจคักเถอะ
โอ้ยจังหวะจะมาแต่ทางไหนจะพูด
อืมคักอะไรผู้ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย เมนูอีหยังก็อันนั้นเว้าก็สิบ่เป็นเลยจะเขาเอิ้นว่าอีหยังอันแบบแบบมามาตักกินเลยเด้เออบุฟเฟ่เนาะเอ้ยเกือบคิดบ่ออก บุฟเฟ่บุฟเฟ่พี่น้อง มีสี่เมนู เมนูแต่ละอย่างก็โอ้น่ากินน่ากิน หม้อก็งามงามเหลื่อมยุบยุบ เป็นมนๆเนี่ยมันสิเป็นเลขหยังเนาะมื้อแลงนี่เนาะเลขขี้เข็บบ่เนาะ <laughs> เอ้ยซื้อหวยเนี่ยเด้อคืนบ้านใหม่เฮือนใหม่นี่ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ ป้าพี่น้อง เวที อลังการ งานสร้างว่าซะ บ่ธรรมดา อ้ายเฮานี่เราซ้ายหมักม่วนหมักปะต้มปะตี้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ยากเติบได้กลางตู้นี่ก็ ตาอันปิ่นง่วนก็ใช้เวลาขนาดนั้นพี่น้อง จะสิแม่นจักชั่วโมง อ้าว อ้าย ไอ้เติมเมื่อแล้วติ อ้าย เอาไอ้เติมเมื่อแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยบ่ได้กินฮอดปิ่นหมูมันปิ่นงัวซ้ำ เออเอามาให้เพิ่นกินแล้วบ่ เออ
นอนก็นอนก็ได้
ปลาตำมะหุ่ง ตำมะหุ่งเป็นตาแซ่บแท้
เปลี่ยนอาชีพก่อนเก็บขวดไปขาย
เออเก็บกวาดไปขายดีๆเลย กินแล้วบ่ต้องเสีย <laughs> ได้เงินอีก น่าก็ขึ้นหมอเมนูหนึ่ง สีมือ ปลาเมา สาวหลัง โอ้หอมเด้อย่าคืออยู่ไทยนี่ไหมว่าซั่น เฮ้ยตัวคือบ่ใส่เกิบ อีหยังน่ะ ข้าวนะบ่แม่นบ่ใส่นะกระซ้ำนะ อันนี้ใส่อาหารเด้อเฮ้ยอ่ะ บ่บ่แม่นใส่ข้าวเด้ มันเต็มกัดเอาใส่ไว้ในนี่แหละ ปิดไว้ ตอนเช้าผู้เฒ่าผู้แก่ ตอนแรกบัดเซิน <laughs> คักคัก จัดอย่างคักพี่น้อง อ่ะ สาว แพงก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี อิหยังก็เฮ้ย
ตักใส่นั่นนะเฮ้ยตักใส่ตัวนั้นนะมาเติมลงมาถองลงบ้าเอา
เออ เมนู เมนูอันนี้นะเมนูอันนี้เด้ข้าวผัดแน่แล้วก็ยังดาดดาด
มีด่านนำบ่
จักกะเพราบ่ได้อิหยังพี่นางเลย
เอาพัดพักรวมไม่ได้แล้ว
อืม กระเพาะปลาอันหนึงข้าวผัดอันหนึงแล้วก็คือจะว่าสิเฮ็ดอิหยังกะเพราบ่หรืออะไรกะเพรากินกับข้าวสวยค่ะเด้ เบิ่งห่านไปนำพี่น้อง อันนั้นเป็นระเบียงนั่งเย็นอยู่เทิง มีห้องรับแขก